สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการแก้ไขนะครับสำหรับใครที่เกิดตัว Blue Screen นะครับสำหรับใครที่ใช้ Windows นะครับแล้วใช้ในส่วนของ Windows สิบเอ็ด หรือว่า Windows สิบ หรือว่า Windows เจ็ด แล้วยังไม่เคย Blue Screen อันนี้จะแปลกประหลาดมากสำหรับใครนะครับที่เกิด Blue Screen Blue Screen คืออะไร Blue Screen คือหน้าจอสีฟ้านะครับแล้วจะมีกรอบเห็นไหมครับให้เราทำการสแกน คิว อาร์ Code นะครับเมื่อเราทำการสแกน คิว อาร์ Code มาเรียบร้อยนะครับระบบมันจะบอกว่า Error Code อะไร บางทีเราก็งงเป็นไก่ตาแตกนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องไปทำการแก้ไขอย่างไร สำหรับ Blue Screen เองนะครับ Microsoft เองเขานะครับได้บอกมาคร่าวๆนะครับว่าต้องไปแก้อะไรแต่มีมันมีวิธีการ debug Blue Screen นะครับว่าวิธีการดูชุดโค้ดนั้นทำอย่างไรนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขและตรวจสอบจอฟ้านะครับ อันเนี้ยผมเขียนลงบทความเว็บไซต์ของผมเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูได้ เดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ภายใต้ลิงก์วิดีโอนี้ด้วยนะครับ ว่าวิธีการแก้ไข Blue Screen ทำอย่างไร ผมทำการเขียนเอาไว้อยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการเกิด Blue Screen นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows ไหนก็ตามนะครับ เวอร์ชัน Windows สิบเอ็ด Windows สิบ Windows เจ็ด นะครับ ถ้าเพื่อนยังเพื่อนๆยังเปิดคอมพิวเตอร์ได้อยู่นะครับสำหรับบางคนอาจจะ Blue Screen วันละสองรอบอย่างเงี้ยนะครับสมมติกรณีปิดคอมแล้วเปิดมาใหม่นะครับปิดคอมแล้วเปิดมาแล้วก็ใช้งานไปสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ Blue Screen นะครับใช้งานไปได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว Blue Screen แต่เพื่อนๆยังเข้าคอมพิวเตอร์ได้อยู่นะครับเพื่อนๆนะครับสามารถเข้า Windows นะครับหรือไปทำการ Copy ไฟล์ตัวหนึ่งนะครับขั้นตอนแรกเพื่อนๆก็จะต้องทำการลงโปรแกรมที่ชื่อว่า WinDbg ก่อนนะครับสำหรับ WinDbg เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับจริงๆมันก็อยู่ในลิงก์ของเว็บไซต์ของผมอยู่แล้ว เพื่อนๆทำการกดดาวน์โหลดแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับในส่วนของ WinDbg ก็ติดตั้งง่ายๆ ก็คือดาวน์โหลดมาแล้วก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับก็ใช้เวลาไม่เกินสองนาทีนะครับจากนั้นในส่วนนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับไปที่ใน Drive C ของเรานะครับก็มาที่ C นะครับโปรแกรมที่เป็น โอ เอส C แล้วก็ Folder Windows นะครับแล้วก็หาคำว่า Memory นะครับ Memory ที่เป็นนามสกุลไฟล์ที่เป็น ดี เอ็ม พี นะครับคือตัวนี้นะครับตัว memory dot D M P ตัวเนี้ยนะครับมันจะเก็บชุดโค้ดต่างๆ หรือมันจะบอกว่านะครับตัวที่อุปกรณ์อะไรหรือเฟิร์มแวร์ตัวไหนนะครับที่ทำให้เกิด Blue Screen นะครับในส่วนนี้ เรานะครับก็ทำการนะครับทีนี้เราก็ทำการเปิดนะครับติดหรือติดตั้งนะครับก็คือตัว WinDbg เรียบร้อยนะครับในส่วนนี้เมื่อทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับวิธีการเปิด log ก็ก็ไม่ยากเลยก็กดไปที่ไฟล์แล้วกดไปในส่วนของตัว Open Source File จากนั้นก็เลือกไฟล์นะครับที่เราเก็บไฟล์อ่ะโทษทีครับกดเลือกในส่วนของเลือก Source File ถูกไหมครับในส่วนนี้อ่าโทษนะครับ Open Source File เมื่อเพื่อนๆทำการเปิดตัว log file ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ มันจะทำการ browse นะครับในส่วนของตัวที่เป็นในส่วนของตัว raw log นะครับ จากนั้นนะครับมันจะให้พิมพ์ command นะครับที่ชื่อว่าตกใจนะครับ analyzer แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ underscore v นะครับ จริงๆเราทำการ copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปตรงในส่วนของท้ายที่เป็นในส่วนของ เค ดี แล้วก็ command ตัวนี้เป็นการ run command นะครับ ก็คือเป็นการให้ตัวโปรแกรม WinDbg นะครับทำการ analyze นะครับตัว log นะครับ เดี๋ยวเมื่อเราทำการกด enter ไปเรียบร้อยนะครับ ระบบมันจะทำการอ่านให้เรานะครับว่าวิเคราะห์ analyze มาให้เรานะครับว่าเราเกิดจากอะไร ในกรณีอันนี้นะครับก็หลังจากที่ analyze เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะไล่อ่านจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ ในส่วนนี้ครับจากประสบการณ์นะครับที่ไว้คอยดูในส่วนของ Blue Screen นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันให้ follow up ในส่วนของ machine owner คำว่า machine owner คืออะไร machine owner ก็คือแปลว่าอาจน่าจะเป็นที่ฮาร์ดแวร์นะครับ แต่ถ้ามันบอกให้ follow up ที่เป็น driver อะไรประมาณนี้ก็น่าจะเป็นที่ driver นะครับของซอฟต์แวร์ แต่เนี้ยมันบอกว่าให้ทำการ follow up กับ machine owner นะครับ พวกเนี้ยถ้าสังเกตตรงนี้อาจจะเป็น hardware ไอ ดี ของเรานะครับบน Windows สิบ ของเรา จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนขึ้นมาด้านบนพวก module name นะครับก็คลิกไปหนึ่งทีนะครับ แล้วเราจะเห็นนะครับว่าพอเรากด module name เรียบมาเรียบร้อยให้กด browse full module list นะครับ เมื่อทำการกดมาเรียบร้อยนะครับ ทีเนี้ยเราค่อยๆไล่ขึ้นมาละนะครับ scroll เมาส์ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเคสเนี้ยนะครับน่าจะเป็นที่อะไรอ่ะถ้าเลื่อนมานะครับ เราเห็นสังเกตด้านบนด้านบนด้านนี้นะครับ ถ้าเราเห็นว่าเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์นะครับ แปลว่าในส่วนนี้ครับการ์ดตัว Realtek นะครับฮาร์ดแวร์ของผมอ่ะมันมีปัญหานะครับในส่วนนี้ครับของการ์ดจอเออไม่ใช่ของการ์ดจอของตัว network card นะครับมีปัญหาจะต้องให้ทำการเคลมนะครับในส่วนนี้ซึ่งจริงๆผมตอนนี้ผมใช้คอมพิวเตอร์ Dell นะครับผมก็เคลมนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวตัว interface card นะครับที่เป็นการ์ดแลนเมื่อทำการเคลมเสร็จแล้วแล้วก็อัปเดต driver ก็หายนะครับเรียบร้อยนะครับเพราะว่าผมก็จริงๆตอนที่เปิด support กับ Dell เองเขาก็จะถามในส่วนของตัว Memory Dump นี่ด้วยนะครับผมก็ดูไปก่อนเบื้องต้นแล้วก็ส่งให้ support Dell เพราะคอมอยู่ในประกันนะครับทีนี้เราก็ช่วยเขาหาได้ว่ามันเกิดจากอะไร ก็จะเป็นวิธีการสอนนะครับว่าวิธีการ debug นะครับในส่วนของถ้าคอมพิวเตอร์ของเราการ์ดเอ่อตัวในส่วนของขึ้นจอฟ้านะครับ เพื่อนๆก็ต้องทำอย่างไร จริงๆ ในหน้าเว็บ Microsoft เองนะครับ ที่เขาบอกว่า Resolve Blue Screen นะครับ ในส่วนของ Error in Windows นะครับ จริงๆ Microsoft เองก็มีเขียนนะครับว่า ถ้ากรณีเราเจอ Blue Screen นะครับ ให้เรามาดูชุดโค้ดในส่วนตรงนี้นะครับ บางทีมันดูแล้วมันดูไม่ออกนะครับว่ามันคืออะไรเห็นไหมครับ แบบเนี้ย บางทีเราเราเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร บางทีเราเห็นชุดโค้ด บางทีเราคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะแทบไม่บอกเลยว่า เกิดเกิดจากอะไรจริง ๆ มันแต่แต่ log จริง ๆ นะครับ อย่างที่ผมบอกคือ มันจะอยู่ในตัวนี้แหละนะครับ ตัว memory.dump นะครับ แล้วก็เราต้องมา analysis นะหรือ analyzer เพิ่มเติมเองนะครับ ก็เพื่อนๆก็ก็ก็ลองมาดูกันนะครับนะครับสำหรับคนที่อาจจะติดในส่วนของหน้าจอฟ้านะครับ เจอหน้าจอฟ้า blue screen บ่อยนะครับ วันนี้ก็เป็นทิปง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขจอฟ้านะครับ ท่านใดที่ที่ชื่นชอบนะครับ วิดีโอนี้สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียร์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ